โอเคครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่Minecraft Pocket Edition นะครับ Minecraft นะครับได้อัปเดตมาอีกแล้วครับ เป็นมี 0.15.90.1 นะครับจริงๆแล้วมันคือ 0.16 Build 5 นะครับ ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไปดูส่วนของ Setting บ้างมันเพิ่มอะไรมาใหม่ไม่รู้ฮะ Texture Pack ก็เหมือนเดิมนะครับ คุณผู้ชมไปดูอะไรโฟกัสมากเลยฮะหลายอย่างครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเกมกันบ้างนะครับ โอเค ครับเป็นเปิด โอเค เดี๋ยวเขาไปดูในเกมบ้างนะครับ โอเคฮะ เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไรมาใหม่ไหมโอ้โห ดูครับอะไรนี่นะฮะครับ จริงๆ ผมเห็นแต่ตัวเล็กนะ เกิดการกันนะกูปล่อยใครนี้นี่ครับ เอ้ยกระเกาะคลิปนี้ต้องจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องจากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ